สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องมิตซูสายลุยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศที่ ในโครงการหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ อากาศวันนี้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้เรารีวิวสู้อุณหภูมิกันมากตอนนี้ 40 อัพนะคะ ทั้งวันนะคะ เซลล์นี้หมดสภาพกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องจะพามาดูรถคันหนึ่งที่น้องแต่งเต็มๆ2วันนะคะ เพราะว่า จะเรียกว่าผลผ่านออกมาช้าก็ได้ แต่เลิกลูกค้าคือรับรถวันนี้นะคะ แล้วลูกค้าก็มาขยับเอาฤกษ์แล้วเรียบร้อย แล้ว น้องก็แต่งต่อให้ลูกค้าจนเสร็จนะคะ ใช้เวลา 2 วันไปดูกันว่ารถที่แต่ง 2 วันจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยไหมนะคะ ก็คือคันนี้เดี๋ยวน้องให้ดูเลยว่าแค่เฉพาะด้านหน้าเราก็อธิบายกันได้นานเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ลูกค้าเห็นหน้าตาหล่อๆแบบนี้ ถ้าเห็นข้างหน้าจะเหมือนแคปหรือ4ประตูนะคะ พวกเราทีมงานสายลุยจะเรียกกันว่าหน้าหล่อนะคะ สไตล์ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์ออโต้สีขาวราคาอยู่ที่ 714,000 บาทนะคะ แล้วแต่งอะไรกันไปบ้างนี่ เริ่มจากโลโก้ฝากระโปรงที่เป็นดำด้านนะคะ อย่างที่ทุกคนคุ้นตาคือตรงนี้ปกติจะต้องเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำแต่ตัวนี้เราทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ก็เราจะเรียกกันว่าคิ้วตัว C นะคะ เพราะมันเป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ คิ้วตัว C เราก็จะติดเป็นดำด้านให้มันเข้ากันกับตัวรถเข้ากันกับอักษรแบบนี้นะคะ แล้วที่เพิ่มตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ นี่เลยนะคะ นะเราดูต่อจากด้านล่างเลย ตัวนี้นะคะก็ชุดสเกิร์ตหูแดงนะคะ แล้วมีไฟด้านข้างแบบนี้นะคะ เป็นไฟ daylight เมื่อเราสตาร์ทเครื่องปั๊บ ไฟติดปุ๊บนะคะ ตัวนี้สวยๆกันเลย จบไปแล้วแค่ทางด้านหน้านะคะ อันนี้นะคะจะสังเกตว่าตัวนี้มีพิเศษมาตรงที่มีที่ใส่ซิมนะคะ ถ้าเป็นแรม4จิกนะคะ มันจะมีที่ใส่ซิมการ์ดให้เราไม่ต้องปล่อย Wi-Fi จากมือถือเราเลย เราก็สามารถใช้ซิมที่มีสัญญาณเน็ตเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อและดูได้ตลอดเลยนะคะ แน่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จสามารถเสียบได้นะคะ จากตรงนี้เลย แล้วมีให้ตรงนี้อีก2ตัวนะคะ เดี๋ยวจะลืมแล้วอย่าลืมว่าตัวขับ4ของเรานะคะ จะมี diff lock แบบนี้เลย อธิบายระบบขับ 4 กันนิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้ก็ลูกค้าก็ถามมาว่าขับ 2 ขับ 4 แล้วก็ขับ 4L แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ถ้าเราขับรถปกติเลย เราให้มันอยู่ที่ 2H แบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วถ้าเรา เจอฝนตกอะไรอย่างนี้ถนนลื่นนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขั้นลุยหนักมากนะคะ ก็คือจะเป็น 4H 4H เราสามารถเปลี่ยนได้เลยในขณะที่รถวิ่งไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถหมุนเปลี่ยนได้ทันทีนะคะ แล้ว 4L ต้องเข้ายังไง 4L คือ เข้าเกียร์ P เข้าเกียร์ P นะคะ และดึงเบรกมืออย่าลืมนะคะ 2 ข้อนี้ แล้วถึงสามารถเปลี่ยนเป็น 4L ได้นะคะ แล้วขับเคลื่อนตัวไปสักหน่อยแล้วระบบเกียร์จะเปลี่ยนให้ค่ะ แล้ว diff lock จะสามารถใช้ได้ตอนไหน diff lock สามารถใช้ได้ตอนที่ใช้เกียร์ 4L เท่านั้นนะคะ เพื่อช่วยกันนะคะ ช่วยกัน เวลารถติดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ใช้ diff lock นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูจุดนี้กันนะคะ ตัวนี้ก็คือพวงมาลัยเรียลลี่อาร์ตนะคะ ตัวนี้สั่งทำได้นะคะ เราดัดแปลงจากพวงมาลัยแท้ของมิซูนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย 4 ก้านนะคะ สามารถใช้ cruise control ได้ สามารถใช้ปุ่ม multifunction ได้จริงนะคะ ปุ่มรับสายวางสายปุ่มโทรใช้ได้ถ้าเราติดตั้งจอนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ติดตั้งจอมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้แต่งสวยแต่งครบค่ะ นี่เราจะให้ดู แต่ถ้าลูกค้าเห็นหน้าตาจอแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจอตัวนี้เป็นแรม4นะคะ แรม4จิกนะคะ ตัวนี้นะคะเข้าเมนู และก็นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เข้า YouTube นะคะ โหลด Play Store เข้า Map เข้า Google จะประมาณนี้นะคะ นี่ มีเมนูให้ดูทุกอย่างนะคะ การตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะคะ เพลงหรือว่าถ้าเราจะส่วนใหญ่ก็เล่นกันใน YouTube แหละนะคะ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมต่อจอแล้วอะค่ะ ก็จะประมาณนั้น แล้วตอนนี้นะคะก็จะเป็นกล้องหน้ารถของเรานะคะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกแล้วสามารถเชื่อมต่อกันกับตัวจอตัวนี้ เราสามารถดูได้จากตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าลูกค้าต้องการรถแบบไหนแต่งสไตล์ไหนนะคะ และอยากบรรทุกเท่าไหร่ หรือแต่งหล่อไป เป็นของมันต้องมีเฉยๆก็สามารถแจ้งน้องได้นะคะ แล้วยิ่งเรื่องอัปเกรดฟังก์ชันบอกเลยว่าน้องถนัดมากนะคะ กุญแจ KOS พวงมาลัย 4 ก้าน แล้วก็ระบบแอร์จะทำเป็นปาเจโร่ก็ได้นะคะ ทุกอย่างอัปเกรดได้ค่ะ ขอแค่เป็นของมิตซูด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องมิตซูสายลุยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปหน้ารถจะหล่อขนาดไหนและเป็นรถแต่งสไตล์ไหนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ